วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาได้ที่หนึ่ง คนที่เขาร่ำรวยเนี่ย ทำไมเขาทำได้กันแล้วทำไมบางคนแบบว่าอยู่ในชั้นกลางๆหรืออยู่ท้ายๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาทำกันยังไง ดร.เดนิสนะคะ เวดลีย์นะคะ เขาได้ทำการทดลองให้นักกรีฑาโอลิมปิกสร้างมโนภาพการวิ่งของตนขึ้นในใจเท่านั้นนะคะ จากนั้น ดร.เดนิสเนี่ยก็ได้ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดปฏิกิริยาทางชีวภาพอย่างละเอียดไว้ที่ร่างกายของนักกีฬานะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าขณะวิ่งในใจกล้ามเนื้อส่วนที่พวกเขาใช้ตอนวิ่งเนี่ยในสนามแข่งกลับทำงานอย่างเดียวกันกับเวลาที่วิ่งจริงๆอยู่ในลู่ เป็นไปได้ยังไงน่ะล่ะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสภาวะจิตไม่สามารถจำแนกได้ว่านักวิ่งกำลังวิ่งจริงๆหรือว่าวิ่งเพียงแค่ซ้อมวิ่งในใจนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจิตคุณไปอยู่ที่ไหนร่างกายของคุณก็จะตามไปที่นั่นด้วยนะคะ หลายๆคนก็คงจะได้เคยได้ยินว่าอะไรนะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหม อันนี้แหละที่คนหลายๆคนที่เขาสามารถสร้างอะไรได้นะ เหมือนแบบคู่แฝดทวินไลท์ใช่ไหมคะ ที่ว่าเขาได้สร้าง เขาแบบว่าได้คิดสร้างจินตนาการสร้างมโนภาพว่าให้มนุษย์เนี่ยบินได้ใช่ไหมคะ เมื่อเขาสร้างมโนภาพสร้างเป้าหมายไว้สำเร็จในจิตแล้วเนี่ย แล้วเขาลงมือปฏิบัติเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายหรือว่าแบบเขาเรียกว่าสภาวะสภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็จะเอื้ออำนวยให้เขาเนี่ยทำตามได้ตามที่เขาจินตภาพนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนนะคะที่แบบว่าเขาร่ำรวยหรือเขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาก็ต้องมีจินตภาพไว้ก่อนว่าเขาเนี่ยอยู่ในจุดไหนตรงไหนนะคะ สมมติว่าบางคนเนี่ยเป็นพนักงานประจำใช่ไหม แล้วเขาอยากแบบว่ายังไงอะประสบความสำเร็จ แล้วอยากแบบว่าได้เลื่อนขั้นใช่ไหม เขาก็ต้อง เห็นภาพตัวเองเนี่ยไว้ก่อนแล้ว เห็นภาพตัวเองไว้ก่อนแล้วว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหน สมมติว่าตอนเนี้ยเขาเป็นพนักงานระดับล่าง ระดับงานพนักงานระดับปฏิบัติการ แต่เขาอยากเป็น manager ผู้จัดการเนี่ย เขาก็ต้องเห็นภาพนะคะ ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยได้ยิ่งดีเลย ว่าเขาเนี่ยนั่งทำงานอยู่ตรงโต๊ะผู้จัดการตรงนั้นแล้วนะคะคราวเนี้ยจิตคุณไปแล้วก็เดี๋ยวร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็จะตามมาเองนะคะ อันนี้แบบว่า ใช้หลักวิทยาศาสตร์อ้างอิงกันเลยนะ ก็อย่าลืมเอาลองไปใช้ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะคะ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะ บ๊ายบาย